แอมแอมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนแล้วก็พี่ปาราฟาเอลนั่นเองนะครับก็วันนี้ในเกมของ Minecraft นะฮะวันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้าน AmongUs เพชรนั่นเองนะครับเป็นฉบับว่าหนึ่งแบบฉบับแบบจับเวลานั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมด
ใช่แล้ว
ห้านาทีสามนาทีหนึ่งนาทีแล้วก็ห้าวินาทีนั่นเองนะครับก็เราจะเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่แต่ละนาทีเนี่ย AmongUs ของพวกเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็คือมันคือแข่งสร้างนะทุกคนนะประมาณนั้นนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับขอเลยคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์
ต่อต่อไปด้วยละกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะโอเคพี่ปาครับยืนประจำจุดเลยครับนะฮะก็อย่าลืมเชียร์ด้วยละกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยชอบบ้านของใครเองนะครับใครชอบแซมไซโคนนะครับคอมเมนต์ว่าแซมไซโคนแล้วก็ตามด้วยนาทีแล้วกันว่าทุกคนชอบนาทีไหนก็คือว่าทุกคนเนี่ยต้องดูคลิปนี้จบก่อนนะครับถึงจะคอมเมนต์ได้อะไรประมาณนี้ทุกคนนะก็อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราค่อยให้คะแนนตอนที่รีวิวดีกว่านะมาเริ่มสร้างไหมพร้อมไหมไม่ปาห้าทีนะฮะห้าทีพร้อมไหม
ค่ะ ใช่ ฮะ มาพร้อม
ห้าทีนะครับเราแบบว่าสร้างแค่ AmongUs นะครับไม่จำเป็นต้องสร้างแบบภายในบ้านไม่ไม่เป็นบ้านทุกคนเป็น AmongUs เลยเองนะครับเป็น AmongUs เพชรเนาะพร้อมแล้วสาม
ค่ะ
สอง หนึ่งจับเวลาครับเอาเลยครับห้า ห้านาทีห้าชั่วโมงจับเวลานะฮะห้านาทีครับหยอกเล่นนะห้านาทีนะครับแต่รอบนี้ปาเป็นการท้าทายครั้งแรกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยสร้าง
อ่า
AmongUs ที่มันเคยเป็นแบบอย่างอื่นนอกจากพวกแบบเป็นสีเลยใช่ไหมเนาะนะครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะสร้างแบบว่าเป็นเพชรนะครับทุกคนนะฮะเพราะคราวหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะทำ
ใช่
AmongUs แบบฉบับแบบดินนะครับทุกคนคิดว่าดีไหมฮะอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเอาคราวหน้าแล้วกันนะแบบว่าแข่งสร้างครั้งหน้านะครับครั้งนี้เราจะทำแบบว่าเป็นเพชรหมดเลยกันนะป่ะเนาะโอเคนะครับ
ใช่
ก็อย่าลืมเชียร์ด้วยกันครับก็ตอนนี้วันนี้ครับ
โอ๊ย อย่าลืมมาเชียร์พี่ด้วยนะ
ใช่แล้วตอนนี้พี่พี่ปาเขาก็อัดคลิปอยู่นะก็สามารถไปดูไปดูแข่งสร้างของพี่ปาได้นะครับว่าพี่ปาเนี่ยเขาสร้างแบบไหนนี่นะครับแต่ว่าใครดูช่องผมแล้วก็ดูช่องผมกันแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืมได้นะได้
ดูช่องผมก่อนได้นะครับก่อนที่ไปดูช่องพี่ปาอะไรเงี้ยนะแบบว่าแวะแวะดูช่องผมก่อนนะครับเออมีการโปรโมทตัวเองเล็กน้อยนะแน่นอนครับนะฮะใครที่ดูช่องพี่ปาก็สามารถมาดูแข่งสร้างช่องผมได้นะครับทุกคนนะเออนะฮะ
<laughs> ปึ๊บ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  ใช่อยากรู้ว่าพี่แซมเนี่ยสร้างแบบไหนยังไงเนาะ
ใช่แล้ว ก็คือมีเคยมีหลายคนบอกนะครับว่าทำไมพี่แม่พี่ปาอัดคลิปด้วยครับผมอยากดูมุมมองของพี่ปานะครับก็ใครอยากดูมุมมองของพี่ปาก็สามารถดูของพี่ปาได้นะครับหรือทุกคนก็
อ๋อ ว่าจะสร้างยังไงใช่ไหม
ง่ายเลยดูทั้งสองจอเลยก็ได้นะใครมีโทรศัพท์สองเครื่องก็ดูสองจอพร้อมกันได้เลยนะครับเออนะดูพร้อม
ได้เหรอพี่
ได้เด็นะฮะตอนเวลาผม live stream แอปโนโน่อะไรนะอันนี้ขอโปรโมทนิดนึงนะแอปโนโน่อะไรก็มีคนบอกนะว่าเออพี่ครับผมเล่น Free Fire ไปด้วยแล้วก็เอาอีกเครื่องเอาเครื่องแม่มาดูผมอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแบบว่าอีกเครื่องนึงดู live stream อีกเครื่องนึงเอาไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะเพราะผมก็ live stream อ่า Free Fire นะครับแอปโนโน่อะไรนะทีนี้แต่ว่า
โอ้น้องขาน้องตัวยาวไป
อ่ะใช่ ของพี่พี่ก็สร้างอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมันมีคนเด็กนะครับมีแบบคนคนดูผมนะผม live stream Free Fire ใช่ไหมในแอปโนโน่ไลฟ์ก็ใต้คลิปนะทุกคนผมไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ผมผมไลฟ์
ครับ
Free Fire ใช่ไหมผมสร้างห้องเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยก็คนดูเขาแบบว่าแบบเล่นไปด้วยดูไลฟ์ไปด้วยมันไม่ได้ใช่ป่ะป่ะคือเขาต้องแบบว่าเอาโทรศัพท์แม่มาเครื่องนึงนะเพื่อมาดูผมอะไรเงี้ยนะเออน่ารักจัดเลยนะฮะเนี่ย
อืม อุ้ยน่า
ใช่เลยฮะก็ทุกคนก็สามารถทำเออสามารถไปดูผมได้นะโอเคมาตอนนี้เริ่มสร้างต่อนะครับตอนนี้เออรู้สึกว่าตอนนี้
อืม
Among Us พี่รู้สึกเริ่มแปลกๆแล้วป่ะนิดนึงนะเพราะพี่รู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ
จะมีความแบบว่าแปลกๆแบบว่าเป็นเล่มเป็นเล่มเป็นเหลียวปลาหล่นคือมัน
ปลาแรมปลาเหลือปลาร้าหล่น
มันไม่เหมือน Among Us มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเหมือนแบบตัวอะไรกำลังเอ่ออ้าขาอยู่นะพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าพี่กำลังสร้างอะไรอยู่ตอนนี้นะเออ
อ่า อ่า
พี่กำลังเดี๋ยวผมขอแบบปรับนิดนึงนะทุกคนมันเป็นเพชรนะครับเลยทั้งความจริงพี่จะสร้าง Among Us ฉบับฉบับพี่แล้วกันทุกคนครับเอาแบบว่ามันคือฉบับพี่แล้วกันนะฉบับพี่นะก็คือฉบับที่เอ่อค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงนะป่าเข้าใจไหมเออนะ Among Us พี่ค่อนข้างจะแปลกมากๆเลยนะคือปกติผมก็เป็นคนแปลกๆอยู่แล้วนะครับแต่ Among Us ผมนี่แปลกผมแน่นอนแน่ตอนนี้นะโอเค
ทุกคนเป็นไงบ้างสวยไหม
ปลาของปลาถึงไหนตอนนี้ตอนตอนนี้ปลาสร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอห้านาทีนะ
เออ
เออปลาอย่าลืมตกแต่งนะปลาทำแบบว่าเป็นแบบเป็นเหมืองก็ได้เป็นแบบเพชรอะไรเงี้ยคนดูจะให้คะแนนเพิ่มนะฮะเป็นเป็นเป็นเพชรเป็นเหมืองอะไรเข้าใจไหมประมาณนั้นนะครับ
แป๊บนึงกำลังลง texture นะคะ
ได้เลยมีความแบบเช็คมีเทคโจ texture นะตอนนี้ตอนนี้ผมก็เริ่มสร้างอยู่ทุกคนนะเป็น Among Us เพชรนะตอนนี้หมดไปแล้วเออสามนาทีเฮ้ยเออประมาณอีกสี่วิคือสามนาทีนะทุกคนโอเคตอนนี้ครับหมดไปแล้วเออสามวิเกือบสามนาทีได้แล้วนะตอนนี้ต้องรีบสร้างไปนะครับตอนนี้จะสามนาทีแล้วฮะตอนนี้โอเคเร็วอะไรมากๆนะครับดีว่าดีว่าไม่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะบอกเลยถ้าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ผมน่าจะสร้างไม่เสร็จทุกคนครับเพราะว่ามันน่าใช้เวลานานจะจัดเลยนะตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีตอนนี้นะครับตอนนี้
เอ่อเอ่อ
Among Us ห้านาทีผมก็เริ่มจะค่อนข้างจะรูปเป็นร่างแล้วนะ
โอ้มันไม่เอาอะไม่เอา texture แล้วไม่สวย
ไม่ ทำไมสร้าง texture แล้วมันดูเบี้ยวขึ้นใช่ไหมหรืออะไรฮะ
ไม่มันดูแปลกๆอ่ะเหมือนมันใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ ใช่เลยฮะ อือหือมาครับทุกคนครับช่วงถามคนดูนะผมอยากถามคนดูว่าคุณดูครับ quest ไหนที่ทุกคนเวลาทุกคนเล่น Among Us แปลว่าปลาทุกคนเล่น
เป็นไงทุกคน
Among Us ทุกคนต้องทำ quest ใช่ไหมใช่แล้วผมอยากถามว่าทุกคนครับเวลาทุกคนเล่น
ใช่แล้วค่ะ
Among Us เนี่ยทุกคนคิดว่า quest ไหนยากที่สุดสำหรับคนดูครับสำหรับปลาปลาปลาคิดว่า quest ไหนยากสุดอย่าลืมคอมเมนต์นะเออปลาปลาคิดว่าของปลาคิดว่า
อืม
quest ไหนยากสุดของปลา
ยากสุดเหรอ
ใช่แล้วของปลานี่ quest ไหนยากสุดนะของเอาเอาของพี่ก่อนได้ของพี่ก่อนของพี่ก่อนนะของพี่นะของพี่นะ
อ่าถ้า อ่ะ
quest ที่ยากสุดสำหรับพี่นะรู้ป่ะคืออะไร <laughs> รูดบัตร <laughs> ใช่
รูปบัตรนี่ไงว่าแล้ว
รูดบัตรของพี่ยากสุดแล้วทุกคนคิดว่าอันไหนอันไหนยากสุดอย่าลืมคอมเมนต์นะของปลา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 คืออะไรยากสุด
น่ารักนะ อ่าถ้าเป็น quest ที่ยากสุดนะก็จะเป็นอ่ารูดบัตร
อ่ะฮะของปลาฮะ รูดบัตรใช่ไหมไม่แต่คนพี่บอกเลยมีแต่คนน่าจะตอบว่ารูดบัตรแน่นอนเพราะรูดบัตรผมว่ามันยากสุดมากเลยนะทุกคนนะนะฮะผมบอกเลยรูดทีนี่หัวร้อนเลยนะหัวนี่ลุกเป็นไฟนะฮะเออตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งเออเหลือหนึ่งนาทีทุกคนครับหนึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสร้างไม่ทันแล้วเนี่ยทุกคนเออเป็นหนึ่งนะเออสร้างนี้ครับทุกคนโอเครีบสร้างครับทุกคนเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอะชึบชึบชึบ
ใช่ ใช่ คนเราสร้างอย่างนี้กันไหมแบบว่าให้มันดูแบบว่า
โอเคประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป ชึบชึบ
น้องกระทืบเพชร
เดี๋ยว
ออก
น้องทื่อเพชรคืออะไรคืออะไรคือ Among Us เถื่อนอะไรเนี่ยฮะ
<laughs>
Among Us เถื่อน
หรือกระทืบเพชรให้มันแบบกระเด็นออกมาไงทุกคน
มันคืออ๋อเท่อะมี texture ใช่ไหมเขาเรียกเออว่ะพี่ปาเขามีความมี texture ก็สามารถไปดูคลิปพี่ปาได้นะครับนะสร้างอยู่นะตอนนี้แล้วตอนนี้เวลาอีกสี่สิบวิสุดท้ายนะครับตอนนี้รีบสร้างแล้วนะฮะตอนนี้
เอ๊ะ
ผมอาจจะสร้างไม่ทันแล้วทุกคนครับไม่นะผมจะสร้างไม่ทันอย่างนั้นเลยเนี่ยไม่นะผมไม่เคยทำเวลาห้านาทีแล้วสร้างไม่ค่อยทันนะสร้างไม่ทันอะไรเงี้ยผมไม่แทบไม่เคยนะทุกคนนะมันจะหมดเวลาแล้วทุกคนครับไม่นะ
สร้างนานอย่างนี้ต้องสวยแน่ๆใช่ไหม
ของใครของพี่นะไม่อะพี่ห่วงพูดไงห่วงพูดไม่ได้สร้างนะทุกคนเอออันนี้คือเรื่องจริงฮะนี่เอ้ยมองอ่ะทำไมผมหน้าตาแปลกๆจังเลยเหมือนเอเลี่ยนตัวอะไรก็ไม่รู้เหลือเวลาอีกสิบวิสุดท้ายครับผมเก้า
นี่ ไม่ทุกคน
แปด
รอพี่แซม
เจ็ดหก ห้า สี่
พี่แซม
สาม
เนี่ยเห็นไหมแบบ
สองหนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยของพี่พี่จะสร้างไม่เสร็จเลยป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคนผมขอตัดคลิปแล้วก็แบบว่าสร้างหัวผมหรือแค่หรือแค่ปิดหัวไงทุกคนนะปิดหัวก็เสร็จแล้วโอเคนะขออนุญาตแต่ตัดคลิปเจอทีตอนที่สร้างสามทีเลยไอ้สามทีแล้วกันนะครับ
แต่ อ่า
let's go ปากพอไหมครับสำหรับสามนาทีพอไหมฮะพอไหมฮะ
พร้อมแล้ว
พอแล้วก็เริ่มสร้างได้เลยครับเริ่มสร้างได้เลยจับเวลาสามทีนะครับเรายัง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 เสร็จแล้วเหรอว่ายังเลยนะครับผมว่า
เสร็จแล้วครับ
AmongUs ต่อไปที่ผมจะสร้างนะครับพี่บอกป่าของพี่สร้างไงของพี่จะทำแบบว่า AmongUs ตายทุกคนครับ AmongUs ตายพี่ทำ Among AmongUs เพชรตายนะฮะพี่ลองสร้างดู
โห เราจะเก็บ AmongUs เพชรตายตอน
ตอนหลังๆใช่ไหมอ่าเข้าใจครับเพราะว่ามันมันสร้างง่ายมันสร้างแป๊บเดียวใช่ไหมแต่ของพี่พี่สร้างเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมาลองสร้างดูนะครับเราสร้างเป็นกระดูกนะทุกคนเป็นกระดูกนะเป็นกระดูกนะเป็นกระดูกเลย
หนึ่งนาทีดีกว่า เพราะว่าอะไร สร้างไวดี <laughs> โอ้ย
เวลาพี่ปาตายพี่ปาก็จะกลายเป็นกระดูกนี่
รอบนี้สร้าง
เฮ้ยเดี๋ยวคือนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรเฮ้ยมันเหมือนกระดูกมันเหมือนหัวใจเลยทุกคนครับเดี๋ยวผมทำไปทำมามันเบิดหัวใจซะงั้นเลยทำไงครับประมาณนี้อ่ะมันเป็นกระดูกทุกคนครับต้องทำเป็นแบบว่าบวมๆขึ้นมาชุบชุบชุบ
แต่ละ ทุกคน ช่วยเชียร์กันหน่อยนะถ้าไม่เชียร์
ใช่แล้วครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับจะได้มีถ้าไม่เชียร์จะได้จะ
ระวังผีมาเคาะประตูนะ
เฮ้ยเฮ้ยปาปาเฮ้ยแช่งแช่งคนดูไม่ได้หมายถึงว่าถ้าไม่เชียร์ถ้าไม่ถ้าไม่เชียร์เนี่ยพวกผมจะเสียใจอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ
เดี๋ยวโอเคโอเค เออเสียใจ
ถ้าไม่ได้เสียใจนะครับอย่าลืมเชียร์นะแต่ความจริงอ่ะต้องดูคนดูดูจบก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยเชียร์นะผมจะดูว่าทุกคนคิดว่าใครสวยกว่าอะไรเงี้ยนะอืมหรือว่าเชียร์เลยก็ได้นะเชียร์ทุกคนสร้างเก่งๆอะไรเงี้ยเออเชียร์ครับทุกคนเชียร์ครับเพื่อคุณที่คุณรักนะเออ
ครับ เชียร์หน่อยเมื่อกี้พูดเล่นนะคะอย่าเพิ่ง dislike กันนะ
ใช่แล้ว เออเดี๋ยวคนดูบอกโอ้แช่งผมอะผม dislike แล้วกลัวผีอะไรเงี้ยบางคนนะเออตอนนี้ตอนนี้เวลาอีกสองนาทีนะครับทุกคนตอนนี้มันแค่สามนาทีนะเหลือเวลาสองนาทีนะครับก็ตอนนี้นะครับบอกเลยนะฮะเออเอาทุกคนเชียร์ใครเอางี้อ่ะทุกคนเชียร์ใครนะแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันว่าทุกคนเนี่ยชอบบ้านไหนมากที่สุดดีกว่าเอางี้ดีกว่านะเป็นแบบเป็นแยกๆกันนะน่าจะง่ายกว่านะครับ
ผม ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังสร้างเท้าของ AmongUs นะครับตอนนี้เหลือครึ่งตัวเท่านั้นนะฮะตอนนี้เหลือครึ่งตัวกับอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นพี่ปา
น้องจะสร้าง AmongUs อ้าปาก
ของพี่กำลังโอ้ยของปาทำเอเลี่ยนเหรอเนี่ยเออว่ะเขาจริงสามนาทีผมน่าทำเอเลี่ยนนะเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่นะสามนาทีเนี่ยนี่คิดดูหนึ่งนาทีนะผมจะสร้างไม่เสร็จแน่นอนหนึ่งนาทีในการกับการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะยากๆเลยนะโอเคตอนนี้ผมก็เริ่มทำขาแล้วตอนนี้ทำขาฝั่งทุกคนครับตอนนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีสิบวิเท่านั้นนะฮะก็ใครชอบแบบว่าเอ่อใครคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบว่าชอบแข่งสร้างจับเวลาอย่างนี้นะของปาเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ทุกคน รอรอ นะ
พอปาเสร็จยังเนี่ยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับปาตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคนโอ้ย
ยังยัง แต่เรา
AmongUs ตายครับทุกคนเติมเลือดก่อน
เราว่าน้องไม่ทันแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรปาไม่ทันสามารถเติมได้นิดนึงเหมือนพี่ฮะห้าทีพี่ก็เติมไปนิดนึงนะฮะ
โอ้เติมไปตึ้งๆเลยของพี่แล้วน่ะ
อ๋อเยอะเหรอน้องเห็นได้ไงนะน้องแอบดูเหรอโอ้โกงโกงโกงตอนนี้ผมได้ทำการทำเลือดนะทุกคนครับทำเลือดทำเลือดนะฮะ
นาน พี่แซมทำแบบนานไง
นี่เติมของพี่เติมเลือดแล้วปาของนี้ตอนนี้ของพี่เออเป็น AmongUs ตายที่บอกว่ามีเลือดนะครับตอนนี้เวลาไอ้สามสิบวิครับผมอยากทำตุ๊กตา AmongUs น่ารักน่ารักตัวหนึ่งแบบว่าทุกคนเคยเห็นปะเวลา AmongUs นะครับเวลามีคนตายนะฮะมีตัวแบบสมมติถ้าเราเอาลูกน้องเอาเอาน้องเอาเด็กเล็กมาด้วยนะครับคือเอาเขาเรียกตัวเด็กเล็กไม่ใช่ตัวเด็กเขาเรียกว่าอะไรปะน้องใช่ไหมน้องลูกูนะครับลูกก็จะลูกก็จะอยู่กับเรานะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ลูกครับมันไม่ใช่ลูกธรรมดามันจะเป็นลูกที่ตายแล้วแต่ว่าเอ่อกระดูกก็โผล่เหมือนกันนะโผล่เหมือนพ่อเลยนะตัวพ่ออะไรเงี้ย
น้องล กลูกของน้อง คนไม่
โผล่โผล่โผล่มาเลย
อ่า ต่อไปต่อไปเราสร้าง
เอ่อของพี่กำลังทำอยู่ เหลือเวลาอีกสิบวิสุดท้ายครับเก้า แปด เจ็ด
กำลัง
หก
สร้างโอ้ my
ห้า
ไม่นะ
สี่ สาม สอง
อ๋อจะเติมกระจกอ่ะ
หนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยเอาพี่หมดเลยเอ๊
ขอเติมกระจกนะคะน้องๆ
ได้เลยโอเคนั้นเดี๋ยวเราเราไปเจอกันเจอ
คนเด็กๆพี่ๆญาติ
เราไปเจอกันอีกทีตอนที่อ่าหนึ่งนาทีเลยแล้วกันนะครับไป let's go โอเคพร้อมนะฮะ
ๆอ่าพร้อมแล้วแล้ว
มาครับหนึ่งนาทีจะเวลา let's go นะครับจับเวลาแล้วครับตอนนี้มาต่อไปเราต้องสร้าง Among Us ฉบับหนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะเราบอกเลยว่าตอนนี้ต้องเร่งมือเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไม่ทันแน่เร่งมือเลยครับครับเชฟนะฮะ
เร่งมืออยู่ครับ
เร่งมือหน่อยครับตอนนี้นะฮะตอนนี้หมดไปแล้วสิบวิสิบสามวินะครับตอนนี้ต้องเร่งมือแล้วนะฮะตอนนี้เบอร์ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับพี่ป้าเวลาไม่กี่นาทีนะโอ้ไวจังเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอะไรผมเนี่ยผมลืมผมผมทำอะไรผมลืมไม่นึงนะผมต้องรีบ
โอ้ my god โคตรไวเลย พี่แซมหมดแต่นับเวลาฮ่าฮ่าฮ่า
พี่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 ใช่ใช่ไปดูเวลาอยู่พี่ไม่ได้ดูตัวเองเลยเออผมขอตะกูแล้วตอนนี้ต้องรีบสร้างให้ทุกคนครับบอกเลยต้องรีบสร้างจะจัดสร้างไว้สุดเท่าที่ทำได้ฮะเออขึ้นบนมาตรงนี้แล้วก็เออตรงนี้เชิบเชิบผมกำลังจับผมกำลังนั่งดูอยู่ว่าเออผมกำลังเออตอนนี้ผมกำลังโลกครับตอนนี้โอเคประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็เติมตรงนี้ตอนนี้เวลาอีกยี่สิบห้าสิบห้าวิสุดท้ายนะครับตอนนี้มาสตาร์ทสแมัตอนนี้ของพี่ปาก็น่าจะผมว่าพี่ปาเขาสร้างสรรค์เชื่อผมไหมเขามีการคำนวณอยู่แล้วว่าต้องเป็นกระดูกอะไรเงี้ย <laughs> ชัวร์รู้สึกเขาว่าต้องเป็นกระดูกชัวร์จริงเหรอไม่ทันจริงเหรอตอนนี้มันเริ่มใกล้จะหมดแล้วครับสู้ๆนะตอนนี้เชิบเชิบโอเคของผมประมาณนี้ครับทุกคนเป็นกระจก
ไม่ไม่ไม่ทันต้องไม่ทันเออไม่ทัน ทุกคนไม่ทันอ่ะช่างไม่ทันอ่ะ
เป็นกระจก โอเคตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้าสี่สาม
หาก่อนแล้วกันทุกคนแล้วค่อยเติมกระดูก
สอง หนึ่ง หมดเวลาเออผมก็หมดเหมือนกันฮะเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ออกเดี๋ยวใส่ใส่ทำไมเนี่ยอ่ะผมหมดแล้วครับปา
เดี๋ยวไปเติมกระดูกขอเติมกระดูกเพิ่มได้ไหมอ่ะ
พร้อมยังฮะ โอเคได้ครับให้เติมนิดนึงครับให้เติมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราช่วยเติมนิดนึงนะฮะเติมแบบว่าเติมกระดูกนะครับผมเอามองอันน่ารักมากเลย
เออ เติมเออน้องยังไม่เสร็จเลยอ่ะไม่คิดว่าน้องจะสร้างเออน้องคิดว่าน้องจะ
หรอ ห้าวิพอไหมป่าห้าวิพอไหมพอไหมฮะ
อ่ะฮะ
มาจับเวลาเลยครับสาม
เอ้ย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 
ไม่ใช่จับเวลานะหมายถึงว่าพร้อมสร้างนะครับสามสองหนึ่งสร้างครับห้า
เดี๋ยว อ๋อ
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยผมสร้างอะไรผมไม่ได้ทุกคนหมดเวลาแล้วครับโอ้ <laughs> ไม่เหมือนมันเลยมันตัวอะไรก็ไม่รู้ไปดูกันมาไปก่อนตามนิดนึงนะไปดูนะ
เอ้ยพี่แซมพี่แซมเติมแล้วก็เติมนะเดี๋ยวนะ
อ่าแค่นี้พอแค่นี้แค่นี้พอมันไม่เหมือนม้ามันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าปลาของพี่อะ
อ่าไปเติมละ นี่แหละเนาะเพื่อความแบบไม่โกงกันก็
มันเหมือนม้าโอเคแค่นั้นคุณก็ห้าบวกห้าวิผมมันไม่เหมือนม้าทุกคนมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าโอ
น้องอยากดูแล้วว่า
้ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูบ้านอ่ะปลาวิ่งไปห้านาทีของปลาเลยมามาแล้วก็แล้วก็ว้ามาพี่ฝั่งนี้มาโอเคทุกคนครับมาเรามารีวิวดีกว่านะครับคือบ้านห้านาทีของผมนี่ครับที่ผมต่อเติมเพิ่มนิดนึงนะแต่ว่าเยอะอยู่นะเพิ่มกระเป๋าเพิ่มหัวนะครับโอเคตอนนี้คือเป็นห้านาทีผมนะปลาเป็นไงมันดูค่อนข้างจะแบบเหมือนแบบเหมือน
โอเค ว้าว
creeper ไหม
เหมือน creeper
มันเหมือน creeper เลยนะทุกคนครับ
ใช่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 เหมือน creeper เลยอ่ะ
แต่มันคือ Among Us เพชรนะทุกคนแต่ว่าผมสร้างตัวใหญ่มี texture เยอะไปนิดนึงนั้นเลยมันจะสร้างไม่ค่อยทันนะตอนที่ผมอ่านนะ
ใช
โอเค่
ก็ว่าอยู่สร้างนานนะคะ
ทำไม ก็ทุกคนให้ให้ป้าผมเท่าไหร่อย่าลืมแท็กเวลาแล้วก็แท็กคะแนนด้วยกันนะครับทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับป้าไปเดี๋ยวดูของป้ากันดีกว่าไป
ใช่แล้ว โอเค
เยเคที่ของป้านะครับโอ้โหเป็นแบบว่าเรียกแบบ pixel art นะครับโคตรสวยงามอลัง่การงานสร้างเลย
ใช เป็นไงน่ารักไหมน้องกำลัง
โอ้มี texture ด้วยนะครับ
กระทุบกระทุบพื้น
แบบกดทีบ ทืบพื้นนะฮะแล้วก็มีเพชรออกมาเยอะแค่
กระทืบกระทืบใช่เป็นไง
สวยจังเลยอ่ะมีมีผูกโบด้วยใช่ไหมเนี่ย
ผูกโบให้น้องไง
ผูกโบไม่จากจำปาทุกคนครับอย่าลืมแท็ก
ถ้า
อย่าลืมแท็กเวลาแล้วก็ให้คะแนนพี่ปาด้วยกันนะครับอืม
เออ ใช่ถ้าน้องไม่มีโบมันก็จะดูแบบโล่งไป
อ่าใช่ใช่ดูหัวโล้นดูหัวโล้นนะ
ใช
โอเคอย่าลืมแท็กเวลาให้พี่ปาด้วยกันนะครับว่าให้คะแนนเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้
่ ครับผม
มาต่อไปครับโหยเคโหนี่สวยมากสามนาทีป่ะทำไมสามนาทีมันสวยกว่าห้านาทีวะฮะ
มาดูเลย เป็นไง <laughs>
ใช่ไหมสามนาทีน้องทำไมมันสวยกว่าห้านาทีวะเนี่ยฮะ
ใช่ ขอโทษไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อะนะ
เออนะจริงครับสามนาทีผมว่าสวยมากอันนี้ผมให้คะแนนเต็มเลยถ้าผมให้นะทุกคนแท็กเวลาด้วยกันทุกคนให้คะแนนพี่ปาเท่าไหร่อย่าลืมแท็กเวลานาทีนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
เออ มันแลบลิ้นอ่ะ ครับ ใช่แล้วใครอยากมาดูว่าสร้างสองนาทียังไง่มาดูนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยสามนาทีเออ
ไป ใช เออต่อไปดูของพี่พี่กันไป ดูสามนาทีของพี่กันนี่ครับของพี่เป็นสามนาทีแบบแนวแบบว่าเลือดสาดนะครับมีตัวเล็กด้วยตัวเล็กก็ตัว
อ่าไหน เอ้ ยน้อง
ตัวเล็กก็เลือดสาดตัวเล็กตัวเล็กก็ตายครับตายหมดเลยครับตายทั้งตายตัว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 ใหญ่ตัวเล็กเลยนะนี่ครับเป็น
น้องตายแล้ว
AmongUs แบบว่าตายนะครับทุกคนนั้นเหลือครึ่งตัวเลยประมาณนี้ทุกคนครับเหลือแค่นี้นะเป็นไงนะ
อืม
ทุกคนก็อย่าลืมแท็กเวลานะครับแล้วก็ให้คะแนนด้วยแล้วกันนะว่าให้คะแนนเท่าไหร่นะครับนะ
น้องชอบ น้อง
ไป
น้องตายคู่เลย
ใช่น้องตายแล้วตายคู่เลยนะครับปาต่อไปนี่มานี่กันเออของของพี่ดิของพี่ของพี่ลืมลืมลืมหนึ่งนาทีครับ
อ่ะ อ่ะ ของ ของพี่ไง
นี่ของพี่หนึ่งนาทีครับเหลือตัวแค่นี้เอง
เฮ้ยพี่น่ารักอ่ะ
<laughs> ไม่เหลือตัวแค่นี้ครับหนึ่งนาที
เออหนึ่งนาทีเออเออหนึ่งนาทีน้องสู้พี่ไม่ได้อ่ะ
เออ จริงเหรอของพี่หนึ่งนาทีเหลือแค่นี้ครับทุกคนทุกคนผมว่า
ใช่ น้อง สร้างแขนสองอันเอ้ย
ผมว่าหนึ่งนาทีกับห้าวินาทีเนี่ยไม่ต้องให้คะแนนก็ได้มั้งนะเพราะว่ามันมันก็น่ารักธรรมดาเนาะหนึ่งนาทีห้าวิไม่ต้องให้คะแนนแล้วกันนะทุกคนนะให้แค่สามนาทีห้านาทีพอนะดูทุกคนคอมเมนต์เยอะกันไปนะต่อไปหนึ่งนาทีครับเฮ้ยโหหนึ่งนาทีปลาสวยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่สวย
ไม่ เนี่ยมาดูของน้อง ไม่ดิของน้องมันต้องเพิ่มอย่างนี้เว้ยดูพี่แซมนี่มันต้องเพิ่มอย่างนี้
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะสมมติถ้าเพิ่มคืออะไรอ่ะ
อ่ะมันมันตามจริงถ้ามันต้องเต็มอ่ะ
อ๋อมันเป็นคนใช่ไหมอ๋อมันเป็นคนเพิ่มใช่ไหมอ๋อมันคืออะไรอ่ะมันคือมือเหรอ
ใช่
อ๋ออ๋อมันคือเป่าหรือมือเออแต่แค่นี้พี่ว่าสวยแล้วนะ
มือมือข้างหนึ่ง
เออสวยอ่ะแค่นี้ก็สวยแล้วครับทุกคนนะฮะ
เออ
ก็โอเคประมาณนี้ของปลาเอ้ยของห้าวิอ่ะเฮ้ยพี่บอกเลยห้าวิน้องสวยพี่อ่ะ
นั่นแหละ
จริงพี่บอกเลยมาได้มาเดี๋ยวพี่เติมนี่ให้
<laughs>
นี่มันเป็นคล้ายๆเอ่อนี่ครับสมมติถ้าพี่ปลาเติมก็จะกลายเป็นนี่นี่กระดูกนี่กระดูก
เออ เอ้ยน้องน่ารักอ่ะเอ้ยใส่กระดูกโอเคเรียบร้อยเอ้ย
กระดูกงอก เออนะครับ เนี่ยมาดูของพี่มาดูห้าวิของพี่ดีกว่า
ไหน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 พี่แซมมันคืออะไรมันคืออะไร
อุ้ย มันคือ AmongUs
<laughs> มองอะไรล่ะ
เนี่ยอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะเติมนิดนึงอ่ะอันนี้อ่ะ
พี่แซมมันขี่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ยแบบ
ใช่มันคือม้ามันคือม้ามันคือม้า
ของของ
AmongUs ทุกคนนะครับ โอเค ผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบบ้านคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เชียร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้า ใครชอบบ้านพี่ปาหรือบ้านพี่แซมก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับ อย่าลืมแท็กเวลาด้วยกันนะครับ สมมติถ้าเชียร์บ้านพี่ปาเนี่ยสามารถเชียร์ทั้งสองคนได้เลยนะ ถ้าชอบบ้านพี่ปาก็บอกว่า
อืมใช่
ชอบบ้านพี่ปาห้านาทีนะครับ ชอบบ้านพี่แซมสามนาทีแล้วก็ว่าไปนะครับจะสามารถคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมครั้งหน้าเนี่ย
ครับ
เราจะมาสร้าง AmongUs ฉบับไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
ครับผมไปแล้ว